อัปเดต Doors Floor 2 มีอะไรบ้าง ดูคลิปนี้แล้วไปลองเล่นเลย มาพูดถึงเรื่องไอเทมในชั้นนี้ที่ซื้อได้และก็หาได้นะครับ ชิ้นแรกก็คือ Star Light นะครับ ชิ้นที่2 Flashlight ชิ้นที่3 Book Light และชิ้นสุดท้าย Bandage Pack นะครับ Bandage Pack เนี่ยเราสามารถเก็บสะสม Bandage ที่ drop ตามทางได้นะครับ ซึ่งเราจะเก็บไว้ใช้ภายหลังก็ได้นะครับ ซึ่งไอเทมที่หาได้ตามแมปก็จะมีดังนี้นะครับ ไฟแช็ก Glow Stick Bandage Battery Pack แบตเตอรี่ Laser Pointer กรรไกรและไม้กางเขนนะครับ มาดูส่วนของ Entity และก็สิ่งที่ฆ่าเราได้บ้างดีกว่านะครับ Entity ตัวแรกก็คือ Rush นะครับ ปกติสัญญาณที่บอกว่า Rush จะมาเนี่ย มีเพียงแค่ไฟกระพริบนะครับ แต่ว่าใน The Mine หรือ Floor 2 เนี่ย จะทำให้ Rush มีสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นั่นคือแผ่นดินไหวนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีโอกาสที่ Rush จะโผล่มานะครับ ย้ำนะครับว่ามีโอกาสไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่มีแผ่นดินไหว Rush จะมานะครับ แต่ว่าหากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเนี่ยก็ให้แนะนำว่าให้จองตู้ไว้ดีกว่านะครับ ในฟอร์2เนี่ย Rush มีโอกาสจะมาจากด้านหน้าสูงมากๆนะครับ แต่มันก็ยังมาจากด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้หูฟังดีๆนะครับ Entity ตัวต่อมาก็คือ Hide นะครับ Hide ใน The Mine จะมีรูปร่างแล้วนะครับ เมื่อเราเข้าตู้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราออกเนี่ย Hide จะโผล่ให้เราเห็นนะครับ เราจะไม่สามารถเข้าตู้นั้นได้นะครับ ถ้าเราเข้าเนี่ยเราจะโดน damage 40 นะครับ ในโหมดผู้เล่นหลายคนเนี่ยเราจะเห็นแค่คนเดียวนะครับ แต่เราก็ไม่เห็นของเพื่อนเหมือนกันนะครับ มันทำให้เรามีปัญหากับ Ambush มากขึ้นนะครับ ในโหมดเล่นหลายคน ตัวต่อมาก็คือ Screech นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันแค่โผล่บ่อยมากๆเลยเฉยคือไฟมันก็เยอะนะครับ แต่มันโผล่บ่อยมากนะครับ ต่อมาก็คือ Gloombat นะครับ แล้วก็ Gloombat Egg นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแมลงที่มันตะคอยตอมไฟนะครับ เสียงที่มันน่ากลัวน่ากลัวตาม map ก็คือเสียงเจ้าพวกนี้แหละครับ ถ้าคุณเปิดไฟมันก็จะมากัดคุณนะครับทำ damage เบาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าโดนบ่อยๆก็ตายนะครับ แล้วก็จะมีไข่นะครับ ถ้าไปเหยียบก็จะโดน damage นิดนึงนะครับ ก็ถ้าเจอมันก็อย่าเปิดไฟนะครับแค่นั้น แล้วพวกมันมักจะไปทำให้ไฟใน map เนี่ยมันแตกนะครับทำให้ map มันค่อนข้างมืดนะครับ เป็นการบังคับอย่างหนึ่งเพื่อให้เราเปิดไฟนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Giggle นะครับ ก็จะเป็น Screech รูปร่างขาวๆนะครับ ซึ่งจะเกาะอยู่บนเพดานของ map นะครับ ก็ถ้าเราไปเดินผ่านมันมันก็จะมาเกาะหัวเรานะครับ ซึ่งจะทำให้เราเสียเลือดครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนช่วยเนี่ยก็จะเสียน้อยกว่านี้นะครับ วิธีแก้ก็คือเราเอาไฟฉายส่องมันก็ได้หรือว่าเราจะโยน glow stick ใส่หน้ามันก็ได้นะครับ ตัวต่อมาก็คือ Eye นะครับ Eye ใน The Mine มีความสามารถใหม่ นั่นคือการเคลื่อนที่นะครับ แต่ว่ามันก็มี pattern ของมันอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนะครับ แค่ก้มหน้าก็รอดแล้วนะครับ ตัวต่อมาก็คือ House นะครับ ซึ่ง House เนี่ยก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ แต่ว่าด่านเนี่ยจะมีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับ เช่นการเดินอ้อมๆนะครับ แล้วก็จะมีรถรางให้เราผลักด้วยนะครับ ซึ่งวิธีเล่นนะก็คือ เราก็เดินปกติเลยนะครับ ให้มันผ่านไปแล้วก็เมื่อมันบอกให้สลับฝั่งนะแล้วก็แค่เดินกดเดินถอยหลังนะครับ ไม่ต้องวิ่งกลับหลังนะ <laughs> เดี๋ยวไม่ผ่าน ตัวต่อมาก็คือ Dupe นะครับ ก็คือตัวประตูหลอกนั่นเอง ซึ่งไม่มีอะไรมากครับ แค่เปลี่ยนสีหน้าจากสีขาวเป็นสีแดงแค่นั้นเอง วิธีแก้ก็คือจำเลขประตูไว้ให้ได้ก็พอนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ได้เนี่ยให้ทุกคนยืนฟังเสียงสักพักนะครับ มันจะมีเสียงสักอย่างอะนะครับ ที่มันไม่ใช่เสียงปกติอะเสียงหายใจอะไรเงี้ยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ Dread นะครับ ตัวนี้ในโรงแรมก็มีนะครับ แต่ว่า ใน The Mine จะแตกต่างนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเราเดินไม่ผ่านไปอีกประตูสักทีเนี่ยในเวลา 10 นาทีนะมันจะโผล่มานะครับ มีโอกาสโผล่มานะครับไม่ใช่ว่า 10 นาทีมันจะโผล่มาเลยนะ แต่มันก็มีโอกาสโผล่มานะครับ ซึ่งจะไม่นับพวกห้อง puzzle ห้องบอสหรือว่าห้องที่มันมีให้เราซ่อมเครื่องปั่นไฟครับ เวลาให้เราเจอเนี่ย ห้องมันจะมืดสักพักนะครับ ก่อนที่มันจะบังคับเราตายเลยนะ ตัวต่อมาก็คือ Seek นะครับ ก็จะเป็นตัวละครหลักของ The Mine นะครับ ก็จะโผล่มาประตูที่ 140 นะครับ Seek ใน chapter นี้เนี่ยบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากนะครับ แบบยากมากๆนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันวุ่นวายแล้วก็เร็วไปหมดเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใจเย็นนะครับ แล้วก็โฟกัสกับ Guiding Light ดีๆนะครับ ตอนแรกก็จะให้เราวิ่งนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มการกระโดดเข้ามานะครับ ซึ่ง เราต้องการดีๆนะครับ ถ้ากระโดดเร็วเกินไปแล้วก็ตกนะครับ หลังจากนั้นพอเราผ่านห้องที่ 45 มาได้แล้วนะมันจะให้เรานั่งรถไฟนะครับ นั่งรถราง แล้วตอนนั้นนะมันค่อนข้างยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันเร็วนะครับ แล้วเราไม่สามารถหยุดได้นะครับ แล้วมันจะจบที่ประตู 149 นะครับ แล้วเราจะไปเจอ Seek อีกทีก็ประตูที่ 195 นะครับ บอกเลยแม่งโคตรยาก Seek แม่งดุชิบหายเลย หลังจากที่เราผ่าน Seek ได้มาถึงประตูที่ 149 เนี่ย ตัวต่อมาที่เราต้องมาเจอเนี่ยก็คือ Grumble นะครับ ก็จะเป็นบอสครึ่งเกมเหมือน Figure ห้องสมุดนะครับ หลังจากที่เราวิ่งผ่านตรงตะกี้มาได้นะครับ เราก็จะมาเปิดเครื่อง ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะครับ ยิ่งคนเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งให้ทำเยอะนะครับ ซึ่งเราต้องกดปุ่มนะครับ แล้วก็ให้เราใส่ เลขกับตู้อะไรสักอย่างนะครับ ที่เครื่องส่งสัญญาณข้างบนเนี่ยมันชี้ไปเนาะ มันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเราตลอดเวลาว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราเข้าใจ pattern ของการเดินของ เจ้า Grumble เนี่ยมันก็จะง่ายมากนะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับ Glow Stick สำคัญมากนะครับ มันทำให้เราไม่ลืมทางเนาะ แต่ก็นะครับ Black Light กับ Laser Pointer เนี่ยสามารถ slow เจ้า Grumble ได้นะครับ การโดนเจ้า Grumble ตีเนี่ยเราจะไม่ตายในทีเดียวนะครับ ซึ่งเราจะโดน 50 damage นะครับ แล้วก็จะกระเด็นออกมาค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าจะแอบเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราแอบห้องหรือว่าที่ที่ Grumble เข้าไม่ได้นะครับ ยิ่งเราใส่โค้ดสำเร็จเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีพวก Grumble เยอะขึ้นนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Figure นะครับ Figure chapter นี้ไม่ใช่บอสหลักนะครับ แต่ว่าเป็น mini boss นะครับโผล่มานิดๆนะครับ ก็โผล่มาครั้งแรกก็คือประตูที่ 111 ถึง 113 นะครับ โผล่มาครั้งที่ 2 ก็จะให้เราย่อนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อผ่านประตูนั้นนะครับ ก็จะโผล่มาประมาณ 120 ถึง 125 นะครับ และก็ครั้งที่ 3 ที่จะโผล่มาก็คือหลังจากที่เราผ่านเจ้า Grumble ไปแล้วนะครับ และบอสตัวสุดท้ายสำหรับประตูที่ 200 นะครับ ก็คือเจ้า Dam Seek นะครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าชาวต่างชาติเรียกว่า Dam Seek กันเนาะ ก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งมีประมาณ 3 phase นะครับ ก็จะให้เราไปหมุนวาล์วน้ำนะครับ ซึ่งมันก็จะน่าจะเยอะตามจำนวนคนเล่นนะครับ แล้วก็แต่ละ phase ก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งการสู้กับบอสตอนนี้เราสามารถกระโดดได้นะครับ แล้วก็วิธีรับมือกับ phase ต่างๆเนี่ยผมว่าทุก phase เนี่ยเราแค่ขยับตัวแล้วให้ไม่ให้มันตลอดนะครับ ขยับตัวตลอดเวลานะครับ มันก็จะไม่ค่อยโดนอะไรนะครับ แบบค่อนข้าง work อะคือขยับตัวตลอดเวลาแบบรอด100%อะเล่นอย่างง่ายอะคือง่ายกว่าเล่น Seek ธรรมดาอะ เราดูอะไรที่น่าสนใจไปละ เดี๋ยวเรามาดูอะไรโง่ๆบ้างดีกว่า สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ รถรางสามารถทำ damage กับเราได้นะครับ เมื่อมันเร็วเกินไปแล้วมันชนเราเนี่ย มันก็จะทำ damage นะครับ แล้วก็ห้องไฟนะครับ ซึ่งห้องไฟเนี่ย เราไม่สามารถใช้ไฟแช็กได้นะครับ ถ้าใช้ก็ตูม มันมีผีทุกครั้งที่เราออกตู้เลยเว้ย
คือไงวะ
ก็มันมีไอ้ผีที่มันเฝ้าตู้อะทุกครั้ง เอ้ยเหี้ย
อ๋อ เฮ้ยเหี้ย
ฮะฮะ